คุณคิดว่าเรื่องชู้สาวแค่ความรักที่สลับซับซ้อน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นในงานวันเกิดนี้จะทำให้คุณช็อกเมียน้อยสุดกร่างฟาดเค้กใส่หน้าเมียหลวงท้องแก่ แต่หารู้ไม่ว่าเธอกำลังเผชิญหน้ากับใคร ใครจะรอดใครจะพ่าย และบทเรียนชีวิตที่ไม่มีใครคาดคิดกำลังรออยู่ งานเลี้ยงฉลองวันเกิดในบ้านหลังใหญ่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและเสียงแก้วชนกัน กลิ่นเค้กช็อกโกแลตร้อนลอยเบาวนอยู่ในอากาศ เมียน้อยสุดกร่างก้าวเข้ามาอย่างมั่นใจ รอยยิ้มของเธอเย็นชาและเปี่ยมด้วยความท้าทาย สายตาของเธอจ้องตรงไปยังเมียหลวงที่ท้องแก่ของเธอสวยสง่าและอ่อนโยน เสียงหัวเราะของแขกเงียบลงทันที เมียน้อยยกมือพร้อมเค้กชิ้นใหญ่ เค้กช็อกโกแลตสาหวานถูกฟาดตรงหน้าเมียหลวง เนื้อเค้กและครีมเย็นเฉียบกระจายทั่วหน้า เมียหลวงชะงักคิ้วขมวดน้ำตาแทบคลอ กลิ่นหวานของเค้กผสมกับกลิ่นเหงื่อเล็กน้อยจากความตกใจ แขกทุกคนในห้องแทบหยุดหายใจ เมียน้อยหัวเราะเยาะรู้สึกว่าชนะทุกอย่าง แต่แล้วเสียงเปิดประตูเบาๆก็ดังขึ้น สายตาของทุกคนหันไปมอง ผู้ชายคนนั้นผู้เป็นสามีของเมียหลวง และผู้ชายที่เมียน้อยคิดว่าเธอควบคุมได้ เขายืนอยู่ตรงนั้นใบหน้าของเขาเคร่งขรึมและเย็นชา ทุกสิ่งรอบตัวหยุดเคลื่อนไหวเหมือนเวลาถูกหยุดชั่วคราว เมียน้อยยังไม่ทันตั้งตัว เธอเห็นสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธและผิดหวังของเขา มือที่ยกเค้กค้างอยู่กลางอากาศ เค้กเริ่มละลายลงบนมือของเธอ เสียงหัวเราะของเธอสั่นพร่าพร้อมกับความตระหนก ทุกสายตาหันมาจับจ้อง เมียหลวงยังคงนิ่งแต่หัวใจเต้นแรงราวกับจะหลุดออกมา กลิ่นครีมเค้กเปียกปนกับกลิ่นเหงื่อในห้อง เธอเริ่มรู้ว่าเธอไม่ใช่คนที่ควบคุมสถานการณ์ สามีเดินเข้ามาใกล้ช้าๆแต่มั่นคง เมียน้อยถอยหลังทุกก้าวรู้สึกถึงความอับอายและความหวาดกลัว เสียงก้าวของเขาดังก้องในห้องกว้าง ทุกสายตาเกาะติดไปที่เธอ และแล้วความเงียบก็แตกด้วยคำพูดที่เต็มไปด้วยพลังของสามี เขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบ เมียน้อยตัวสั่นมือที่เปื้อนเค้กสั่นไปด้วย ความจริงทั้งหมดเปิดเผยออกมาในห้องนั้น ทุกอย่างที่เธอคิดว่าเป็นเกมกลายเป็นกับดักที่เธอไม่เคยคาดคิด เมียหลวงนิ่งสงบแต่ดวงตาของเธอส่องแสงแห่งชัยชนะและความทรงพลัง เมียน้อยไม่รู้จะทำอะไรต่อไป เค้กเปียกปอนบนพื้นสะท้อนแสงไฟราวกับเตือนเธอถึงความพ่ายแพ้ อากาศเต็มไปด้วยความอึดอัดและแรงดันทางอารมณ์ แขกทุกคนหายใจไม่ออกรู้สึกถึงพลังความตึงเครียดในห้อง เมียน้อยพยายามยิ้มแต่รอยยิ้มนั้นสั่นเครือและไม่มีความหมาย สายตาของสามีไม่อาจหลบเลี่ยง เธอเข้าใจแล้วว่าเธอไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่เหนือกว่าใคร ความช็อกและความอับอายซ้อนทับกันจนแทบหายใจไม่ออก ทุกอย่างรอบตัวเหมือนหมุนช้าๆ และในที่สุดเมียน้อยรู้ว่าเธอต้องยอมรับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้น เมียน้อยยืนนิ่งอยู่ตรงกลางห้องมือเปื้อนครีมเค้กเย็นเฉียบมืออีกข้างกำแน่นราวกับจะยึดความภูมิใจที่พังทลาย เธอรู้สึกถึงสายตาของทุกคนที่จับจ้องเหมือนตาข่ายมองนักโทษ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะระเบิดจากอก เมียหลวงยังคงยืนสงบสายตาเต็มไปด้วยความมั่นคง ความสงบของเธอกลับทำให้เมียน้อยรู้สึกตัวเล็กลงไปทุกที เสียงกระซิบของแขกเริ่มดังขึ้นทีละน้อย เธอกำลังทำอะไรลงไป นั่นไม่ใช่เรื่องที่ควรทำเลย แต่เมียน้อยไม่ฟังใครแล้ว เธอเพิ่งตระหนักว่าความมั่นใจทั้งหมดของเธอเป็นเพียงภาพลวงตา และตอนนี้ภาพลวงตานั้นพังทลายลงตรงหน้าเธอ กลิ่นครีมและเค้กที่เปียกบนเสื้อผ้าเหม็นเปรี้ยวเล็กน้อยผสมกับกลิ่นเหงื่อของความหวาดกลัว เธอพยายามเช็ดหน้าแต่ครีมเย็นจับตัวแน่น ความเย็นนั้นทำให้ร่างกายสั่นสะท้าน สามีก้าวเข้ามาใกล้ทุกก้าวของเขาเต็มไปด้วยน้ำหนักและความมั่นคง เมียน้อยถอยหลังชนโต๊ะของขนมหวานเสียงกระแทกของมือเธอกับโต๊ะดังชัด แก้วไวน์บางใบสั่นและเริ่มโอนเอียง สายตาของสามีไม่ละจากเธอเลย เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นเฉียบแต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาด เธอคิดว่าเธออยู่เหนือใครหรือ คำพูดนั้นกระแทกเข้าที่ใจเมียน้อยราวกับฟ้าผ่า เธออ้าปากแต่ไม่สามารถตอบอะไรออกมาได้ ความตึงเครียดในห้องสูงขึ้นเหมือนคลื่นที่กำลังซัดเข้าหาฝั่ง แขกบางคนก้าวถอยหลังเพื่อเว้นระยะ บางคนกัดริมฝีปากหวาดกลัวว่าจะเกิดอะไรต่อไป เมียหลวงยังคงยืนตรงนั้นมือวางบนท้องอวบกลม สายตาของเธอส่องประกายด้วยความสง่างามและความอดทน เสียงหัวใจของเมียน้อยเต้นแรงจนแทบได้ยิน กลิ่นครีมเค้กและน้ำหอมของเมียหลวงผสมกันจนเหมือนทำให้เมียน้อยเวียนหัว เธอพยายามขยับไปทางประตูแต่สามียืนขวางทาง เขาไม่รีบก้าวเข้ามาไม่เร่งรัดแต่ทุกการเคลื่อนไหวของเขาเต็มไปด้วยพลัง เมียน้อยเริ่มรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ที่ไม่มีทางหนี นี่ไม่ใช่การเล่น สามีพูดเสียงต่ำแต่ชัดเจนทุกพยางค์ เมียน้อยกัดริมฝีปากพยายามหาคำแก้ตัว แต่คำพูดทุกคำในหัวเธอหายไปหมด แขกเริ่มพูดคุยกันเบาๆแต่เสียงนั้นไม่สามารถตัดความตึงเครียดที่หนาแน่นในห้องได้ ทุกสายตาจับจ้องไปที่เธอเหมือนต้องการให้เธอรู้ตัวว่าผิดพลาด เมียน้อยรู้สึกว่าร่างกายเย็นเฉียบจากหัวจรดเท้า เธอเริ่มสั่นมือสั่นริมฝีปากสั่น ครีมเค้กยังคงติดอยู่บนเสื้อผ้าและผมของเธอ ความรู้สึกอับอายคล้ายจะกัดกินเธอจากภายใน สามีเงยหน้ามองเมียหลวงอย่างสั้นๆ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความรักและความเคารพ เมียหลวงเพียงพยักหน้าเบาๆราวกับยืนยันความสงบและความมั่นคงของเธอ เมียน้อยสังเกตเห็นและหัวใจยิ่งแตกสลาย ทุกอย่างที่เธอคิดว่าควบคุมได้ล้วนถูกเปิดเผย แขกเริ่มถอนหายใจความอึดอัดในห้องค่อยๆคลายลงเล็กน้อย แต่เมียน้อยยังคงอยู่ในความรู้สึกอับอายและหวาดกลัว เธอพยายามก้าวถอยหลังอีกครั้งแต่เกือบสะดุดโต๊ะเค้ก เสียงกระแทกดังสะท้อนในห้องว่าง เมียน้อยหลับตาแล้วพยายามรวบรวมความกล้า แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นหนักหน่วงเกินไป สายตาของสามีจับจ้องเธออย่างไม่พลาดแม้เสี้ยววินาที ทุกการกระทำมีผล เขาพูดช้าๆแต่หนักแน่น เมียน้อยรู้ว่าความผิดพลาดครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องส่วนตัว มันสะท้อนถึงความอับอายและความพ่ายแพ้ของเธอในสายตาทุกคน กลิ่นครีมเค้กที่เย็นเฉียบยังติดอยู่บนผิวทำให้เธอจดจำความรู้สึกนั้นตลอดเวลา แขกบางคนเริ่มกระซิบกันเบาๆถึงความช็อกที่เกิดขึ้น เสียงกระซิบเป็นเหมือนเข็มเล็กๆทิ่มแทงหัวใจเมียน้อย เธอสั่นสะท้านน้ำตาไหลออกมาทันที สามียื่นมือออกมาแต่ไม่พูดอะไร เพียงการเคลื่อนไหวช้าๆนั้นทำให้เมียน้อยรู้สึกถึงความแรงของอำนาจและความชัดเจน เธอก้าวถอยหลังไปจนชนกำแพง ผนังเย็นเฉียบแตะหลังของเธอ เมียน้อยคุกเข่าน้ำตาไหลลงพื้น ครีมเค้กและช็อกโกแลตยังติดมือและหน้าเธอ เสียงหัวใจของเธอเต้นรัวเหมือนจะระเบิดออกมา สามียืนมองนิ่งๆราวกับรอให้เธอเข้าใจบทเรียน เมียหลวงยืนสงบมือวางบนท้องที่กลมอวบ สายตาของเธอสื่อถึงความรักและความอดทน เมียน้อยรู้แล้วว่าความพยายามจะล้มเมียหลวงนั้นจบลงแล้ว แขกทุกคนเริ่มถอนหายใจเสียงดัง แต่ความเงียบยังคงกดดันร่างกายและจิตใจของเธอ เสียงหายใจของเมียน้อยสั่นพร่าพร้อมกับความสับสน กลิ่นครีมเค้กและน้ำหอมจากเมียหลวงผสมกันในอากาศ ความรู้สึกนี้ทำให้เมียน้อยรู้ว่าเธอไม่เคยอยู่เหนือใคร และทุกสิ่งที่คิดว่าควบคุมได้กลับกลายเป็นกับดักที่ทำร้ายตัวเอง เธอพยายามลุกขึ้นแต่สามีเพียงมองด้วยสายตาเด็ดขาด เมียน้อยคุกเข่าอยู่ต่อหน้าทุกคน ใบหน้าแดงเพราะอับอายมือยังเปื้อนครีมและช็อกโกแลต ทุกสายตาในห้องจับจ้องเธอเหมือนต้องการให้เธอเรียนรู้บทเรียน เมียหลวงเพียงยิ้มเบาๆราวกับยืนยันชัยชนะโดยไม่ต้องใช้คำพูด ความรู้สึกพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เธอรู้แล้วว่าเกมทั้งหมดจบลงตรงนี้ ทุกความมั่นใจที่เธอเคยมีพังทลายหมด และความช็อกที่เกิดขึ้นจะฝังอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป เมียน้อยคุกเข่าอยู่บนพื้นรู้สึกถึงความเย็นของพื้นไม้ใต้มือและเข่า ครีมช็อกโกแลตที่เปื้อนหน้าเธอยังคงติดแน่น กลิ่นหวานของเค้กและครีมผสมกับกลิ่นเหงื่อและความกลัวทำให้เธอเวียนหัว เสียงหัวใจของเธอเต้นรัวจนแทบได้ยินชัดเจน สายตาของสามียังคงจับจ้องราวกับสามารถอ่านทุกความคิดของเธอได้ เมียหลวงยืนสงบมือวางบนท้องที่กลมอวบทุกการเคลื่อนไหวของเธอสื่อถึงความมั่นคงและความอดทน แขกในงานเริ่มกระซิบกันเบาๆแต่ไม่มีใครกล้าขัดจังหวะความเงียบที่หนักอึ้งในห้อง เมียน้อยรู้สึกตัวเล็กลงทุกทีความภูมิใจที่เธอเคยมีหายไปหมด น้ำตาไหลลงมาอย่างไม่หยุดยั้งมือสั่นเธอพยายามเช็ดหน้าด้วยหลังมือแต่ครีมเย็นติดแน่น กลิ่นครีมและช็อกโกแลตติดผมและเสื้อผ้าทำให้เธอรู้สึกเหมือนความผิดพลาดติดตัวไปทุกที่ เสียงก้าวของสามีดังขึ้นชัดเจนในความเงียบ เขาก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆแต่มั่นคงทุกก้าวเต็มไปด้วยอำนาจและความเด็ดขาด เมียน้อยถอยหลังไปชนโต๊ะของขนมหวานเสียงกระแทกดังสะท้อนในห้อง แก้วไวน์บางใบสั่นเหมือนกำลังจะล้ม สามียกมือขึ้นเพียงเล็กน้อยแต่ทุกคนในห้องรับรู้ถึงความเข้มงวดนั้น ทุกการกระทำมีผลต่อผลลัพธ์เสมอเขาพูดด้วยน้ำเสียงเย็นแต่หนักแน่น เมียน้อยรู้สึกถึงแรงกดดันที่ทำให้เธอแทบหายใจไม่ออก แขกทุกคนในห้องต่างจ้องมองรอให้เธอตอบสนอง แต่เธอไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ความกลัวและความอับอายบดบังทุกความคิด เมียหลวงเพียงมองด้วยสายตาเต็มไปด้วยความรักและความสง่างาม เมียน้อยรู้แล้วว่าไม่มีทางหนีจากสายตาและความตึงเครียดนี้ เธอพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายสั่นและขาอ่อนแรง สามีไม่รีบแต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเด็ดขาดและความมั่นคง เมียน้อยทรุดตัวลงอีกครั้งมือกุมหน้าที่เปื้อนครีมและช็อกโกแลต เสียงหัวใจเธอเต้นแรงเหมือนจะระเบิด แขกบางคนเริ่มถอนหายใจเฮือกใหญ่ความเงียบในห้องยังคงกดดัน กลิ่นครีมและช็อกโกแลตผสมกับกลิ่นน้ำหอมของเมียหลวงทำให้เมียน้อยรู้สึกเวียนหัว เธอรู้แล้วว่าเกมทั้งหมดจบลงตรงนี้ ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายหมด น้ำตาไหลออกมาเป็นสายเมียน้อยรู้สึกถึงความอับอายและพ่ายแพ้ สามียืนตรงหน้าร่างสูงใหญ่และมั่นคง สายตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธและความผิดหวัง เมียน้อยกลืนน้ำลายพยายามรวบรวมความกล้า แต่ความรู้สึกอับอายและความหวาดกลัวบดบังทุกสิ่ง เสียงหัวใจเต้นรัวเป็นจังหวะเดียวกับความเงียบที่กดดัน เมียหลวงยืนสงบมือวางบนท้องอวบกลิ่นน้ำหอมอบอวลเบาๆในอากาศ ทุกสายตาจับจ้องเมียน้อยเหมือนต้องการให้เธอเรียนรู้บทเรียน เมียน้อยเริ่มสั่นสะท้านน้ำตาไหลออกมา โดยไม่สามารถหยุดได้ ครีมช็อกโกแลตติดมือ และหน้าทำให้เธอรู้สึกถึงความผิดพลาดที่ติดตัวตลอดไป แขกบางคนกระซิบเบาๆถึงความช็อกที่เกิดขึ้น เสียงกระซิบเหมือนเข็มทิ่มแทงหัวใจเมียน้อย สามียื่นมือออกมาแต่ไม่พูดอะไรเพียงการเคลื่อนไหวช้าๆทำให้เมียน้อยรู้สึกถึงพลังและอำนาจ เมียน้อยคุกเข่าต่อหน้าทุกคนรู้สึกถึงความพ่ายแพ้ที่ไม่มีทางหนี ใบหน้าแดงก่ำมือเปื้อนครีมและช็อกโกแลต ทุกสายตาจับจ้องเธอเหมือนต้องการให้เธอเข้าใจบทเรียน เมียหลวงเพียงยิ้มเบาๆราวกับยืนยันชัยชนะโดยไม่ต้องพูด ความอับอายและความพ่ายแพ้ซ้อนทับจนแทบหายใจไม่ออก เมียน้อยรู้แล้วว่าเธอไม่เคยอยู่เหนือใคร และทุกสิ่งที่คิดว่าควบคุมได้กลายเป็นกับดักที่ทำร้ายตัวเอง เธอพยายามลุกขึ้นแต่สามีเพียงมองด้วยสายตาเด็ดขาด เมียน้อยคุกเข่าอยู่ต่อหน้าทุกคน ใบหน้าแดงมือยังเปื้อนครีมและช็อกโกแลต ทุกสายตาในห้องจับจ้องเหมือนต้องการให้เธอเรียนรู้บทเรียน เมียหลวงเพียงยิ้มเบาๆสื่อถึงความสงบและความมั่นคง ความพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เธอรู้แล้วว่าเกมทั้งหมดจบลงตรงนี้ ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายหมด และความช็อกที่เกิดขึ้นจะฝังอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป เมียน้อยคุกเข่าต่อหน้าสามีและเมียหลวง ร่างกายสั่นสะท้านใบหน้าแดงมือเปื้อนครีมช็อกโกแลต เธอพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงติดคอและคำพูดไม่ออก ทุกสายตาจับจ้องเธอเหมือนต้องการให้เธอเข้าใจทุกความผิดพลาด เมียหลวงยืนสงบมือวางบนท้องอวบกลิ่นน้ำหอมอบอวลเบาๆ ความรู้สึกพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เธอรู้แล้วว่าตนเองไม่เคยอยู่เหนือใคร และทุกสิ่งที่คิดว่าควบคุมได้กลายเป็นกับดักที่ทำร้ายตัวเอง แขกในงานเริ่มถอนหายใจเงียบและอึดอัด เสียงหัวใจของเมียน้อยเต้นแรงร่างกายสั่นสะท้าน สามียื่นมือมาช้าๆแต่ไม่พูดอะไร การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยนั้นทำให้เมียน้อยรู้สึกถึงพลังและอำนาจของเขา น้ำตาไหลลงพื้นเธอรู้สึกถึงความพ่ายแพ้และอับอายอย่างแท้จริง ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดและความอึดอัด เมียน้อยคุกเข่าต่อหน้าทุกคนมือเปื้อนครีมช็อกโกแลต ทุกสายตาจับจ้องเธอเหมือนต้องการให้เธอเข้าใจบทเรียน เมียหลวงเพียงยิ้มเบาๆราวกับยืนยันชัยชนะโดยไม่ต้องพูด ความพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เธอรู้แล้วว่าเกมทั้งหมดจบลงตรงนี้ ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายหมด และความช็อกที่เกิดขึ้นจะฝังอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป เมียน้อยยังคงคุกเข่าต่อหน้าสามีและเมียหลวงมือเปื้อนครีมช็อกโกแลตน้ำตายังไหลไม่หยุด เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงรู้สึกเหมือนจะระเบิดออกมาจากอก กลิ่นครีมและช็อกโกแลตผสมกับกลิ่นเหงื่อและน้ำหอมทำให้เธอเวียนหัว ทุกสายตาจับจ้องเธอเหมือนจับผิดทุกการเคลื่อนไหว สามีเงยหน้ามองเมียหลวงเพียงเล็กน้อยแล้วหันกลับมาที่เมียน้อย น้ำเสียงของเขาเย็นเฉียบแต่เต็มไปด้วยความเด็ดขาด เธอคิดว่าเธอสามารถทำร้ายคนอื่นโดยไม่ต้องรับผลลัพธ์หรือ เมียน้อยพยายามกลืนน้ำลายแต่คอแห้งและคำพูดไม่ออก กลิ่นครีมเค้กติดอยู่บนมือและใบหน้าทำให้เธอรู้สึกเหมือนความผิดพลาดติดตัวไปทุกที่ แขกในห้องเริ่มถอนหายใจเบาๆแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วย ความเงียบเต็มไปด้วยแรงดันทางอารมณ์หนักจนแทบหายใจไม่ออก เมียหลวงยืนสงบมือวางบนท้องที่กลมอวบดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความมั่นคงและความอดทน เมียน้อยรู้สึกว่าตัวเองเล็กลงทุกทีความภูมิใจที่เคยมีพังทลายหมด เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบแตก เธอพยายามลุกขึ้นแต่ขาอ่อนแรงและมือสั่น สามีเดินเข้ามาใกล้ทุกก้าวร่างสูงใหญ่เต็มไปด้วยอำนาจและความมั่นคง เมียน้อยถอยหลังจนชนโต๊ะขนมเสียงกระแทกดังสะท้อนทั่วห้อง ครีมเค้กบนโต๊ะสั่นสะเทือนและเริ่มหยดลงพื้น สายตาของสามียังคงจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เมียน้อยเริ่มสั่นสะท้านน้ำตาไหลออกมาท่วมหน้า ความอับอายและความหวาดกลัวบดบังทุกความคิด แขกบางคนกระซิบเบาๆแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไรดัง กลิ่นครีมและช็อกโกแลตผสมกับกลิ่นน้ำหอมของเมียหลวงทำให้เมียน้อยเวียนหัว เธอรู้แล้วว่าเกมทั้งหมดจบลงตรงนี้ ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายหมด และความช็อกที่เกิดขึ้นจะฝังอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป สามีเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นแต่หนักแน่น เธอต้องเข้าใจว่าทุกการกระทำมีผลและไม่มีใครอยู่เหนือใคร เมียน้อยพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่เสียงติดคอ ใบหน้าแดงมือเปื้อนครีมและช็อกโกแลต ทุกสายตาจับจ้องเธอเหมือนต้องการให้เธอเรียนรู้บทเรียน เมียหลวงเพียงยิ้มเบาๆมือวางบนท้องกลิ่นน้ำหอมอบอวลเบาๆ ความพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เธอรู้แล้วว่าเธอไม่เคยอยู่เหนือใคร แขกเริ่มถอนหายใจเงียบและอึดอัด เมียน้อยพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายยังสั่นสะท้าน สามียื่นมือมาช้าๆแต่ไม่พูดอะไร การเคลื่อนไหวเพียงเล็กน้อยนั้นทำให้เมียน้อยรู้สึกถึงพลังและอำนาจ น้ำตาไหลลงพื้นเธอรู้สึกถึงความพ่ายแพ้และอับอายอย่างแท้จริง ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดและแรงกดดัน เมียน้อยคุกเข่าต่อหน้าทุกคนมือเปื้อนครีมช็อกโกแลต ทุกสายตาจับจ้องเธอเหมือนต้องการให้เธอเข้าใจบทเรียน เมียหลวงยิ้มเบาๆราวกับยืนยันชัยชนะโดยไม่ต้องพูด ความพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เธอรู้แล้วว่าเกมทั้งหมดจบลงตรงนี้ ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายหมด และความช็อกที่เกิดขึ้นจะฝังอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป เมียน้อยคุกเข่าต่อหน้าสามีและเมียหลวงมือสั่นใบหน้าแดง ครีมช็อกโกแลตติดมือและหน้าทำให้ความอับอายยิ่งชัดเจน สายตาของทุกคนจับจ้องเธออย่างไม่ละสายตา เมียหลวงยืนสงบมือวางบนท้องกลิ่นน้ำหอมอบอวลในอากาศ ความรู้สึกพ่ายแพ้และความอับอายล้นทะลัก เธอรู้แล้วว่าตัวเองไม่เคยอยู่เหนือใคร และทุกสิ่งที่คิดว่าควบคุมได้กลายเป็นกับดักที่ทำร้ายตัวเอง แขกในงานเริ่มถอนหายใจแต่ความเงียบยังคงกดดัน เมียน้อยคุกเข่าต่อหน้าทุกคนใบหน้าแดงมือเปื้อนครีมและช็อกโกแลต ทุกสายตาจับจ้องเธอเหมือนต้องการให้เธอเรียนรู้บทเรียน เมียหลวงยิ้มเบาๆราวกับยืนยันชัยชนะโดยไม่ต้องพูด ความพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เมียน้อยรู้แล้วว่าเกมทั้งหมดจบลงตรงนี้ ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายหมด และความช็อกที่เกิดขึ้นจะฝังอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป เสียงหัวใจของเมียน้อยเต้นแรงร่างกายสั่นสะท้าน กลิ่นครีมช็อกโกแลตและน้ำหอมผสมกันในอากาศ ความรู้สึกผิดพลาดและความอับอายกัดกินเธอจากภายใน แขกบางคนกระซิบเบาๆแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ สามียืนมองนิ่งๆราวกับรอให้เธอเรียนรู้บทเรียน เมียน้อยคุกเข่าต่อหน้าทุกคนมือเปื้อนครีมและช็อกโกแลต ใบหน้าแดงน้ำตาไหลมือสั่น ทุกสายตาจับจ้องเธอเหมือนต้องการให้เธอเข้าใจทุกความผิดพลาด เมียหลวงเพียงยิ้มเบาๆมือวางบนท้องอวบกลิ่นน้ำหอมอบอวล ความพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เธอรู้แล้วว่าเกมทั้งหมดจบลงตรงนี้ ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายหมด และความช็อกที่เกิดขึ้นจะฝังอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป เมียน้อยคุกเข่าบนพื้นมือยังเปื้อนครีมช็อกโกแลตใบหน้าแดงจัดน้ำตาไหลไม่หยุด เสียงหัวใจของเธอเต้นรัวเหมือนจะระเบิดทุกวินาที กลิ่นครีมหวานปนช็อกโกแลตติดตัวทำให้เธอรู้สึกเหมือนความผิดพลาดตามติดตัวไปทุกที่ แขกทุกคนในห้องเงียบสายตาจับจ้องเมียน้อยราวกับต้องการให้เธอรู้ตัว เมียหลวงยังยืนสงบมือวางบนท้องอวบดวงตาเปล่งประกายความมั่นคงและความอดทน สามีของเธอเงยหน้ามองเมียน้อยเพียงเล็กน้อยแล้วจ้องตรงไปที่เมียน้อยด้วยสายตาเต็มไปด้วยความโกรธและผิดหวัง เธอคิดว่าเธอสามารถทำร้ายคนอื่นโดยไม่ต้องรับผลลัพธ์หรือเสียงของเขาเย็นเฉียบแต่หนักแน่นทุกพยางค์ เมียน้อยกลืนน้ำลายแต่คอแห้งติดขัด พยายามจะตอบแต่คำพูดไม่ออก เสียงหัวใจของเธอก้องกังวานในห้องกว้าง ครีมช็อกโกแลตติดมือและหน้าทำให้ทุกความผิดพลาดปรากฏชัดเจน แขกบางคนเริ่มกระซิบเบาๆแต่ไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้ อากาศในห้องเหมือนถูกกดทับด้วยแรงดันทางอารมณ์ เมียน้อยเริ่มสั่นสะท้านร่างกายเย็นเฉียบใบหน้าแดงก่ำน้ำตาไหลลงพื้นมือยังคงเปื้อนครีมและช็อกโกแลต กลิ่นครีมและน้ำหอมของเมียหลวงผสมกันในอากาศทำให้เมียน้อยเวียนหัวและแทบหมดแรง เธอพยายามลุกขึ้นแต่ขาอ่อนแรงจนเกือบทรุด สามีเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าวร่างสูงใหญ่เต็มไปด้วยพลังและความเด็ดขาด เมียน้อยถอยหลังจนชนโต๊ะขนมเสียงกระแทกดังสะท้อนไปทั่วห้อง ครีมช็อกโกแลตบนโต๊ะสั่นและเริ่มหยดลงพื้น สายตาของสามียังคงจับจ้องทุกการเคลื่อนไหวของเธอ เมียน้อยสั่นสะท้านมือกุมหน้าใบหน้าชื้นไปด้วยน้ำตา ความอับอายและความหวาดกลัวบดบังทุกความคิด แขกบางคนกระซิบเบาๆแต่ไม่มีใครกล้าพูดอะไร เมียหลวงยังคงยืนสงบมือวางบนท้องกลิ่นน้ำหอมอบอวลเบาๆ ความรู้สึกพ่ายแพ้และความอับอายล้นทะลักในตัวเมียน้อย เธอเริ่มเข้าใจแล้วว่าเกมทั้งหมดจบลงตรงนี้ ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายหมด และความช็อกที่เกิดขึ้นจะฝังอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป สามีเอ่ยด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เธอต้องเรียนรู้ว่าการกระทำของเธอมีผลต่อผู้อื่น และไม่มีใครอยู่เหนือใคร เมียน้อยพยายามพูดบางอย่างแต่คำพูดติดคอ ใบหน้าแดงมือเปื้อนครีมช็อกโกแลต ทุกสายตาจับจ้องเหมือนต้องการให้เธอเข้าใจบทเรียน เมียหลวงเพียงยิ้มเบาๆราวกับยืนยันชัยชนะ โดยไม่ต้องใช้คำพูด ความพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เธอรู้แล้วว่าเธอไม่เคยอยู่เหนือใคร แขกเริ่มถอนหายใจเงียบและอึดอัด เมียน้อยพยายามลุกขึ้นแต่ร่างกายยังสั่นสะท้าน สามียื่นมือออกมาเพียงเล็กน้อยแต่ไม่พูดอะไร เพียงการเคลื่อนไหวนั้นก็ทำให้เมียน้อยรู้สึกถึงพลังและอำนาจ น้ำตาไหลลงพื้นมือเปื้อนครีมช็อกโกแลต เธอรู้สึกถึงความพ่ายแพ้และความอับอายอย่างแท้จริง ความเงียบในห้องเต็มไปด้วยความตึงเครียดและแรงกดดัน เมียน้อยคุกเข่าต่อหน้าทุกคนใบหน้าแดงมือเปื้อนครีมและช็อกโกแลต ทุกสายตาจับจ้องเหมือนต้องการให้เธอเข้าใจทุกความผิดพลาด เมียหลวงเพียงยิ้มเบาๆมือวางบนท้องอวบ ความพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เธอรู้แล้วว่าเกมทั้งหมดจบลงตรงนี้ ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายหมด และความช็อกที่เกิดขึ้นจะฝังอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป เมียน้อยคุกเข่าต่อหน้าสามีและเมียหลวงมือสั่นใบหน้าแดง ครีมช็อกโกแลตติดมือและหน้าทำให้ความอับอายชัดเจนมากขึ้น สายตาของทุกคนจับจ้องเธออย่างไม่ละสายตา เมียหลวงยืนสงบมือวางบนท้องกลิ่นน้ำหอมอบอวล ความรู้สึกพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เธอรู้แล้วว่าตัวเองไม่เคยอยู่เหนือใคร และทุกสิ่งที่คิดว่าควบคุมได้กลายเป็นกับดักที่ทำร้ายตัวเอง แขกเริ่มถอนหายใจแต่ความเงียบยังคงกดดัน เมียน้อยคุกเข่าต่อหน้าทุกคนใบหน้าแดงมือเปื้อนครีมและช็อกโกแลต ทุกสายตาจับจ้องเหมือนต้องการให้เธอเรียนรู้บทเรียน เมียหลวงยิ้มเบาๆราวกับยืนยันชัยชนะโดยไม่ต้องพูด ความพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เมียน้อยรู้แล้วว่าเกมทั้งหมดจบลงตรงนี้ ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายหมด และความช็อกที่เกิดขึ้นจะฝังอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป ความเงียบในห้องหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก เมียน้อยคุกเข่าต่อหน้าสามีและเมียหลวงมือเปื้อนครีมและช็อกโกแลต น้ำตาไหลเป็นสายใบหน้าแดงก่ำทุกสายตาจับจ้องเหมือนต้องการให้เธอเข้าใจทุกการกระทำเมียหลวงยืนสงบมือวางบนท้องอวบดวงตาเต็มไปด้วยความมั่นคงและความอดทน ความพ่ายแพ้และความอับอายของเมียน้อยล้นทะลัก เธอรู้แล้วว่าเกมทั้งหมดจบลงตรงนี้ ทุกความมั่นใจที่เคยมีพังทลายหมด และความช็อกที่เกิดขึ้นจะฝังอยู่ในความทรงจำของเธอตลอดไป เมียน้อยคุกเข่าบนพื้นใบหน้าเปื้อนครีมช็อกโกแลตมือสั่นน้ำตาไหล สามีของเธอยืนเงียบมองตรงมาเต็มไปด้วยความหนักแน่นและความเด็ดขาด เมียหลวงยังคงยืนสงบมือวางบนท้องที่กลมอวบดวงตาอบอวลด้วยความรักและความอดทน ความเงียบในห้องกดดันทุกคนแขกเริ่มถอนหายใจเบาๆเมียน้อยรู้แล้วว่าเธอไม่สามารถย้อนคืนความมั่นใจที่เสียไป ความพยายามที่จะทำร้ายคนอื่นกลับทำร้ายตัวเองมากที่สุด สามีเอ่ยขึ้นเสียงเบาแต่ชัดเจน ทุกการกระทำล้วนมีผลและความผิดพลาดของเธอวันนี้จะเป็นบทเรียนให้เธอจำตลอดไป เมียน้อยเงยหน้าขึ้นชั่วขณะหนึ่งความสำนึกผิดแล่นเข้ามาในใจ ใบหน้าร้อนแดงจากอับอายแต่เธอเริ่มเข้าใจ เมียหลวงยิ้มเบาๆมือวางบนท้องอวบรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความสงบและความอบอุ่น ทุกคนสามารถเปลี่ยนแปลงได้หากรู้จักสำนึกและยอมรับความจริง เมียน้อยก้มหน้าน้ำตาไหลเงียบๆรู้สึกถึงความหนักแน่นของคำพูดนั้น เธอคุกเข่าต่อหน้าทั้งสองคนอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ได้มาพร้อมความท้าทายหรือความเย่อหยิ่ง แต่เป็นความสำนึกผิดอย่างแท้จริง แขกในห้องค่อยๆผ่อนคลายความตึงเครียดลดลง สามีก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆเพียงแค่ยื่นมือให้เมียน้อย เธอจับมือเขาด้วยความเกรงขามและความสำนึกผิด ไม่ใช่เพื่อชัยชนะหรือความเหนือกว่า แต่เพื่อการยอมรับความจริงและบทเรียนชีวิตที่เจ็บปวด เมียหลวงยืนมองด้วยรอยยิ้มอบอุ่นมือที่วางบนท้องอบแสงไฟสะท้อนบนใบหน้าทำให้เธอดูสง่างาม เมียน้อยถอนหายใจยาวๆเธอรู้แล้วว่าการยอมรับความผิด และเรียนรู้จากมันคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เสียงหัวใจที่เต้นรัวค่อยๆกลับมาสู่จังหวะปกติ ครีมช็อกโกแลตที่เปื้อนบนมือและหน้าเป็นเครื่องเตือนใจว่าความภูมิใจที่ไม่มีเหตุผลจะนำพามาซึ่งความล้มเหลว แขกเริ่มหัวเราะเบาๆบางคนยิ้มออกมาแม้ความเงียบยังคงบางส่วน เมียน้อยลุกขึ้นจากพื้นเธอค่อยๆเช็ดหน้ามือยังเปื้อนเล็กน้อยแต่ใจของเธอเริ่มสงบ สามีและเมียหลวงก้าวเข้ามาใกล้พร้อมสายตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจและความเมตตา แม้ความผิดพลาดจะเกิดขึ้นแต่ทุกคนได้เรียนรู้สิ่งสำคัญ ความรักความเข้าใจและการยอมรับความจริง เมียน้อยคุกเข่าครั้งสุดท้ายเงยหน้ามองทั้งสองด้วยความสำนึกผิดและความจริงใจ สามียิ้มเล็กๆและพูดว่า เริ่มต้นใหม่ได้เสมอแต่ต้องรู้จักสำนึกและไม่ทำผิดซ้ำเมียหลวงยิ้มอบอุ่นมือแตะไหล่เมียน้อยเบาๆความอับอายและความเจ็บปวดค่อยๆคลายออก เมียน้อยยืนขึ้นเต็มตัวคราวนี้ไม่ใช่คนที่ต้องการเอาชนะใคร แต่เป็นคนที่เรียนรู้บทเรียนชีวิตอย่างแท้จริง แสงไฟอบอุ่นสะท้อนบนใบหน้าทุกอย่างเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยพลังของความเข้าใจ เรื่องราวทั้งหมดจบลงด้วยความสงบแต่ยังคงชัดเจนในความทรงจำ บทเรียนที่เจ็บปวดนี้จะอยู่กับเมียน้อยตลอดไป และแม้ว่าเธอเคยพยายามทำร้ายคนอื่น แต่ตอนนี้เธอเรียนรู้แล้วว่าการยอมรับความจริง และเปลี่ยนตัวเองคือชัยชนะที่แท้จริง แขกทุกคนในงานเริ่มยิ้มแสงไฟส่องผ่านหน้าต่างสร้างบรรยากาศอบอุ่น เมียน้อยเดินออกไปช้าๆแต่มั่นคง หัวใจที่เคยหนักอึ้งเริ่มเบาลง และแม้รอยครีมช็อกโกแลตจะยังติดอยู่บนมือ มันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่าความอับอาย และความเจ็บปวดสามารถกลายเป็นบทเรียนชีวิตที่มีค่า เมียน้อยยืนมองออกไปนอกหน้าต่างแสงตะวันส่องเข้ามาเธอรู้สึกถึงการเริ่มต้นใหม่ เธอไม่ได้เป็นผู้แพ้แต่เป็นผู้ที่เรียนรู้และเติบโต ความสงบและความเข้าใจปกคลุมทุกคนในห้อง ทุกสิ่งจบลงด้วยความอ่อนโยนความเข้าใจและบทเรียนชีวิตที่ไม่มีใครลืม